คลิปนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ Mercusys MR70X Wi-Fi 6 Router ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพเจ้า Mercusys MR70X ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ภายในกล่องนะคะก็จะมีตัวเราเตอร์ที่มีเป็นพอร์ต4เสา มีอะแดปเตอร์ มีสายแลนแล้วก็เป็นคู่มือมาให้ด้วยค่ะ เราเตอร์ตัวนี้ก็จะหน้าตาเป็นแปดเหลี่ยม เป็นสี่ด้าน ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ Mercusys สีเงิน แล้วก็มีรูระบายอากาศค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ ปุ่ม Reset หรือ WPS พอร์ต WAN แล้วก็พอร์ต LAN 3 ช่องค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเทคโนโลยี AX 1800 แบบ Dual Band นะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี OFDMA และ MU MIMO นะคะ เพื่อรองรับลูกข่ายการใช้งานเป็นจำนวนมากค่ะ และมีเทคโนโลยี Beamforming นะคะ เพื่อการกระจายสัญญาณได้ครอบคลุมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเห็นหน้าตาของเจ้า Mercusys MR70X แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ setup กันนะคะว่าวิธีการ setup เนี่ยมันจะง่ายแค่ไหนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานะคะ มาเชื่อมต่อกับ network และก็เข้าไปที่ URL mwlogin.net ค่ะ แล้วก็เขาจะให้เราใส่ password นะคะ ให้เราตั้ง password เอง เสร็จแล้วเราก็กดตามขั้นตอนไปเลยนะคะ ส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้า setup เบื้องต้นนะคะ โดยที่เราจะสามารถเลือก Smart Connect คือการเลือก 2 ความถี่ไว้ในชื่อเดียว หรือเราจะแยกเป็น 2 ความถี่ก็ได้ค่ะ เมื่อเรา setup เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากปรับแต่งความละเอียดเพิ่มขึ้น เราสามารถเข้ามาปรับการทำงานเพิ่มเติมได้นะคะ โดยเช่น การปรับความแรงของสัญญาณ Wireless หรือการควบคุมผู้ปกครอง หน้าตาของ UI ใช้งานง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตกันค่ะ การทดสอบแรกจะเป็นการทดสอบโดยใช้สายแลน การดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 938.39 การอัปโหลดอยู่ที่ 932.68 แล้วก็มาต่อกันที่การเชื่อมต่อแบบ Wireless โดยลูกข่ายของเราเนี่ยจะเป็นการทดสอบแบบ Wi-Fi 6 ความเร็วในการดาวน์โหลดอยู่ที่ 931.24 และการอัปโหลดจะอยู่ที่ 922.80 ค่ะ ข้อดีของการเปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi 6 นะคะ คือเราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ Wi-Fi 6 เนี่ยสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมค่ะ Mercusys MR70X Wi-Fi 6 Router ในราคาคุ้มค่าเพียง 1,290 บาทตัวนี้ ด้วยฟีเจอร์ที่เขาให้มานะคะ ถือว่าครบตามยุคสมัยนี้ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ